ในคลิปนี้นะครับเราจะมา รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น bass control นะครับรุ่น sgc 200 นะครับก็จะเป็น ตัวควบคุมนะครับหลักๆเลยก็คือควบคุม volume กับ ตัดความถี่นะครับสำหรับซับวูเฟอร์ในรถยนต์นะครับ อันนี้นะครับ bass control นะครับ ก็เห็นมีรีวิวกันอยู่พอสมควรนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของต่างประเทศนะครับ อันนี้ผมจะลองมาใช้กับซับวูเฟอร์ รถยนต์นะครับกับ Power Class D นะครับซึ่งตัวนี้จะทำ เราจะใช้งานมันโดยการ ใช้มัน ปรับเสียงเป็นหลักนะครับซึ่ง Power Class D ของรถยนต์เนี่ย ตัว gain ปรับเสียงนะครับมันจะเป็น gain หยาบๆคร่าวๆนะครับ ถ้าเราลด gain ที่ power รถยนต์ power class D ของรถยนต์เนี่ยลดสุดแล้วเสียงมันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะอันนั้นเขาทำมาหยาบๆนะครับเราจะใช้ตัวนี้ไปตัดควบคุมแทนนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ต่อเข้ากับ ปรีรถยนต์นะครับผมเราสามารถใช้ตัวนี้ไปควบคุมระดับเสียงกับระดับความถี่แทนนะครับผม นี่ซื้อมาจาก สั่งจาก Lazada Shopee เลยนะครับเพิ่งมาวันนี้นะครับสั่งจากจีนนะครับ มาส่งภายใน1สัปดาห์ก็ถือว่าเร็วนะครับเร็วมากนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองต่อกันนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่แกะกล่องออกมานะครับก่อนที่เราจะนำไปต่อใช้งานในระบบจริงนะครับ ผมจะ เอามาทดสอบก่อนนะครับทดสอบก่อนว่า ปุ่มต่างๆเสียงต่างๆมันออกดีไหมใช้ได้ไหมนะครับโดยการ ต่อสัญญาณเสียงนะครับจาก iPad นะครับแล้วก็เอามาเข้าที่ช่อง in นะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ ปล่อยสัญญาณ out ออกไปนะครับ ไปเข้าแอมตัวนี้นะครับไปเข้าแอมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปล่อยไปยังลำโพงนะครับผมทดสอบดูก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปลงในชุด จริงนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูเลยนะครับ นี้ส่วนใหญ่มันจะอันนี้เขาน่าจะทำมาเพื่อเสียงเบสนะครับ ผมจะลองเป็นเพลงที่มันมีเบสหน่อยนะครับ ผมก็ลองไปคร่าวๆแล้วนะครับก็ใช้ได้นะครับผม นี้ หลักๆเลยก็เราจะมาทดสอบว่าปุ่มเกณฑ์ตัวนี้มันใช้ได้ไหมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ปรับรีปรับเพิ่มได้นะครับ นะฮะ ก็เรียกว่า volume ตรงนี้ใช้ได้นะครับก็ถือว่าเสถียรใช้ได้นะครับเวลาปิดหมดเสียงก็ปิดไปเลยนะครับเร่งขึ้นมาก็จะมีเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ crossover ก็ ใช้ได้นะครับผม เนี่ยฮะ ปรับตัดความถี่นะครับ40ถึง150นะครับอาจจะไม่เที่ยงตรงนักนะครับเราก็ไม่ต้องไปยึด เป็นหลักอะไรมากมายนะครับ เปิดไว้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้ จุดประสงค์หลักของเราก็เพื่อที่จะเอามา ควบคุม gain volume ของ power cut D นะครับผมเพราะว่า power cut D รถยนต์เนี่ยถ้าเราไม่ต่อ pre นะครับ แม้เราจะลดเสียงสุดแล้วนะครับเสียงมันก็ยังออกยังมีอยู่นะครับอันนั้นเขาทำไว้หยาบๆนะครับเราจะใช้ตัวนี้มาควบคุมแทนนะครับในกรณีที่เรา ไม่ต่อเข้า pre นะครับ ซึ่ง ก็ก่อนที่จะนำไปลงระบบจริงนะครับเอามาทดสอบดูก่อนนะครับว่ามันดีมันใช้ได้นะครับค่อยเอาไปต่อ ใช้งานจริงๆนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะ ลองเอาการใช้งานจริงของผมมา ลงให้ดูนะครับผม นี่ทดสอบแล้วใช้ได้นะครับมีไฟเข้าเสียงสัญญาณไปใช้ได้นะครับ ก็เสียบแต่สายสัญญาณข้างหลังนะครับไม่ต้องเสียบไฟอะไรสักอย่างนะครับผม ตัวนี้เป็นแค่ตัว เป็น volume นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ ตัดความถี่นะครับผมก็โอเคนะครับวัตถุประสงค์ของเราก็แค่ต้องการ volume แค่นั้นเองนะครับส่วนความถี่เราก็ไปตัดที่ตัว power cut D ก็ได้นะครับผม นี่นะครับ ถือว่า ทดสอบแล้วก็เสียงก็มานะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับความถี่ดูบ้างนะครับเราก็เปิดหาความถี่ใน YouTube นะครับ แล้วก็เลือก เอาเลยนะครับให้มันปล่อยความถี่ออกมาแต่ละช่วงนะครับแล้วเราก็ลองมาดู มา ขยับ ตรงเกณฑ์พวกนี้ดูนะครับว่ามันมีผลไหมใช้ได้ไหมนะครับผม นี้ความถี่ช่วง 60-70 เฮิรตซ์นะครับ ลำโพงโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เดี๋ยวเร่งมาสัก ช่วง 130 นะครับ ลองเร่งดูนะครับ อันนี้เร่งยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เสียงก็เข้านะครับเสียงมานะครับผม อันนี้ครับ อันนี้ครับลองตัดดูได้นะครับเสียงมันจะไม่ตัดโชะทีเดียวนะครับเสียงมันจะค่อยๆลดความชันลงไปนะครับตาม slope ค่อยๆ slope ลงไปนะครับอันนี้นะครับ ก็ถือว่าปุ่มนี้ก็ใช้ได้นะครับ แม่นยำหรือไม่แม่นยำนั้นก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ gain volume ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยว stop ก่อนนะครับหนวกหูนะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับสำหรับเจ้า crossover ตัวนี้นะครับ เป็น bass control นะครับ มี gain volume กับ crossover นะครับผม ก็ ในราคา 200 กว่าบาทนะครับ รวมส่งแล้วก็ประมาณ300นะครับ300 นิดๆนะครับผม ก็ เห็นมีหลายเจ้านะครับ บางเจ้าก็ขายถูกกว่านี้นะครับ100กว่าบาทนะครับ แต่อันนี้ผมก็ขอเอาอันดีๆหน่อยนะครับแพงแพงนิดนึงนะครับ แต่ก็ แล้วแต่บางเจ้าที่ขายกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเข้าระบบดูนะครับ แล้วจะเอามารีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผม